โค้ชเป็นคนที่สอง เพราะโค้ชเคยใช้แบบคนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ใช้ชีวิตในในรูทีนแบบนั้นมาแล้ว ใช้ใน ในสายงานแบบนั้นมาแล้ว แล้วรู้สึกว่า ผลตอบแทนคุณรู้ไหมผลตอบแทนก็คือเสียสุขภาพ ไปเลยนะคะ เสียสุขภาพ สุขภาพแล้วตอนนี้ก็เรียกกลับคืนมาไม่ได้ ตอนนี้ก็คือเฝ้าเฝ้าระวังนะคะ เฝ้าดูอาการ นะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้จากการที่เราทุ่มเทกับการทำงานตลอดเวลาระยะเวลา แปด เก้า ปี สิบ ปีนะคะ โลก็ไม่ได้นะคะ เงินก็ไม่ได้ คือได้แค่ตอนที่เราทำอยู่เราก็ได้เงินนะคะ แต่ออกมาแล้วเนี่ยคุณเสียสุขภาพนะคะ สุขภาพคุณเสีย นะ แล้วถามว่ามันได้อะไรนะคะ ไม่ได้อะไร นะคะ มันก็ได้แค่ แล้วเดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาแทนตำแหน่งคุณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ ไม่ได้ คือทุกคนก็ทำได้หมดนะคะ ตำแหน่งที่คุณทำใครก็ทำได้หมดนะคะ อืม เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปอย่าไปอินกับหัวโขน อย่าไปอินกับตำแหน่ง อย่าไปอินกับ สิ่งที่เขาแต่งตั้งหรืออะไรให้คุณนะ บอกเลยไม่มีประโยชน์หรอก พอเวลาผ่านไปสิ่งที่มีค่าที่สุดคือสุขภาพค่ะ สุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขสุขภาพจิต สุขภาพกายนะคะ ของเราเท่านั้นนะคะ ที่ซื้อไม่ได้ หาซื้อไม่ได้ที่ไหน ต่อให้คุณมีเงินเป็นสิบล้านนะคะ โรคบางโรคก็ไม่หาย <coughs> แล้วก็ซื้อมาไม่ได้ด้วยนะคะ เนี่ย อย่าง อย่างเนี้ย อย่างโค้ชเป็นภูมิแพ้แล้วก็แพ้ เป็นพวกแพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะคะ เพราะพอถ้าร้อน พออากาศร้อนมากก็เป็นนะคะ แล้วก็ อากาศเย็นหน่อยก็เป็น ก็จะเหมือนเพื่อน เพื่อนเป็น เพื่อนเป็นไซ เพื่อนเป็นภูมิแพ้นะคะ ตอนสมัยเรียนมหาลัย เพื่อนเป็นภูมิแพ้ เพื่อนเรียนรัฐศาสตร์นะคะ การเมืองการปกครอง ก็ เป็นภูมิแพ้แบบว่ามันจะแบบน้ำมูกไหลตลอดเลย ขนาดหน้าปกติฤดูกาลปกตินะ มันก็จะน้ำมูก มันจะฟึดฟัดฟึดฟัดคล้ายๆแบบคล้ายๆคนเป็นไซนัสอะไรเงี้ยนะ แต่มันไม่ได้เป็นไซนัสนะ มันเป็นภูมิ ภูมิแพ้ขั้นรุนแรงเลย นะ มันถึงกับต้องใช้แบบ อะไรนะที่พ่นอะที่พ่นอะนะคะ ถือที่พ่นด้วยนะคะ อืม นะ ก็นี่แหละกำลังจะยกตัวอย่างว่า สุขภาพคนเราทำไมมันจะไม่สำคัญ มันสำคัญนะ ถ้าถ้าคุณเป็นคนที่สุขภาพดีมาก เวอร์มาก ดีดี ตอนนี้ดูแลตัวเองก็ ก็ถือว่าคุณโชคดีนะ เหมือนได้ได้รับแบบ เขาเรียกอะไร โชคอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งคนอื่นเขาอาจจะ ไม่ไม่ไม่ได้มีตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม นั่นแหละกำลังก็กำลังจะบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องรวมๆวันนี้จะสรุปให้ก็คือเรากำลังจะบอกว่าบางครั้งนะคะ เราทำงานกับคนที่ perfectionist มากๆ จนเขาลืมเห็นความสำคัญในฟันเฟืองตัวเล็กๆของคุณไป แล้วเขาก็ไม่เคยที่จะ คือเขาอยากทำอะไรกับคุณเขาก็ทำนะ <coughs> เขาอยากจะพูดอะไรใส่คุณเขาก็พูดแล้วเขาก็ ดูแลคุณไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะคะ ต่างคนต่างมีความเป็น ความคิดที่มันแตกต่างกันแล้วมาอยู่รวมกันเนาะ และคราวนี้มันพลอยทำให้คุณรู้สึกแย่ไปด้วย เพราะว่าคุณอยู่ในกฎระเบียบของ สังคมประเพณีที่แบบว่าวัฒนธรรมของคนไทยที่แบบว่า มันเป็นวัฒนธรรมวิถีคนไทยแบบโบราณ แบบโบราณแบบไหนบางเรื่องมันก็ดี บางเรื่องมันก็ไม่โอเคนะคะ บอกเลย วัฒนธรรมแบบคนไทยที่ ประเภทว่าเฮ้ย ประเภทว่าคนคนปากดีแต่ไม่ได้ทำคุณเข้าใจปะแต่คนทำคือคนที่อาจจะไม่มีโอกาสได้พูด นะ เออนิสัยคนไทยจะชอบ คือไปเจอคนที่ปากหวานน่ะนะคะปากหวานทำน้อยกว่าพูดนะคะแต่คนที่พูด ไม่ค่อยได้ทำนะคะส่วนคนที่ทำไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดหรืออธิบาย หรือบางทีก็อาจจะไม่มีใครเห็นด้วยซ้ำว่าเขาทำนะคะเพราะมันคนละช่วงเวลาเนาะคนละโมเมนต์บางทีมาเห็นก็ตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วไงเลยไม่รู้ว่าใครทำ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคะ โค้ชกำลังจะบอกว่านี่แหละนะคะมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันทำให้มันทำให้คนที่เขาทำงานจริงๆแบบตั้งใจที่จะ ทำงานแบบมีความสุขหรือหรือมีความ ตั้งใจในการทำงานอะสูญ